สวัสดีระยอง สวัสดีระยอง เป็นยังไงพร้อมกันไหม ขอเสียงคนพร้อมหน่อย ขอเสียงคนอยากเลือกตั้งแล้วหน่อย เลือกตั้งวันไหน 10 เดือนไหน กันยานะคะจำให้แม่นนะคะ10 กันยานะ ไหนขอเสียงคนรักพิธาหน่อย รักพิธาต้องกาเบอร์อะไร เบอร์อะไร ขอดังๆอีกทีได้ไหมเดี๋ยวพิธาไม่มาเบอร์อะไร เบอร์1นะคะจำให้แม่นนะคะจำให้แม่นฝากไปบอกทุกคนด้วยฝากไปบอกลูกบอกหลานบอกคนรู้จักบอกคนข้างบ้านบอกคนในตลาดเจอใครก็ช่วยบอกเขาให้เราทีนะคะว่าเลือกตั้งครั้งนี้นะคะเลือกวันที่10
เสียงแตกไหมท่านผู้ชม
กันยาที่จะถึงนี้วันที่10 กันยากาโยเบอร์1โยพงศธรเบอร์1นะคะต้องฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวระยองชาวแกลงชาวเขาชะเมาเขตเลือกตั้งที่3ช่วยทำงานแทนพวกเราหน่อยช่วยกันไปประชาสัมพันธ์ให้กับพวกเราหน่อยช่วยกันบอกต่อให้กับพวกเราหน่อยทำได้ไม่ได้
ขอบคุณมากครับ
ช่วยไปบอกให้หน่อยได้ไม่ได้ แล้วพาญาติพาลูกพาหลานพาคนรู้จักพากันตื่นแต่เช้านะคะวันที่10บอกลูกหลานที่อยู่ต่างจังหวัดบอกคนรู้จักที่เดินทางไปทำงานต่างจังหวัดบอกเขากลับบ้านวันที่10 กันยาเลือกตั้งกลับมาตั้งแต่วันที่9เลยกลับมาทำไมกลับมารอค่ะกลับมาเที่ยวกลับมาพักผ่อนกลับมาเจอหน้ากันกลับมาอยู่ด้วยกันแล้ววันที่10ตื่นแต่เช้าค่ะวันที่10 กันยาตื่นแต่เช้าพากันไปเลือกตั้งวันที่10 กันยากาเบอร์อะไรขออีกที กาเสร็จแล้วไปพักผ่อนได้ไปเที่ยวพักผ่อนก่อนคนไหนว่างอยู่ช่วยไปเฝ้าหน่วยเลือกตั้งให้กับพวกเราทีช่วยไป สมัครแล้วนะคะตรงข้างหน้าบอกว่าสมัครแล้วขอเสียงปรบมือให้คนข้างหน้าหน่อย ใครยังไม่สมัครสมัครทันหรือเปล่า สมัครทันนะคะช่วยไปเฝ้าคูหาไปเฝ้าคะแนนของเราไปเฝ้าหน่วยเลือกตั้งให้กับพวกเราทีนะคะแล้วหลังจากนั้นเย็นวันนั้นหลังจากปิดหีบวันที่10 กันยาวันที่10 กันยาพวกเราชาวหน่วยเลือกตั้งที่3แกลงเขาชะเมามาฉลองชัยชนะด้วยกันค่ะ ไม่มีอะไรที่จะต้องหมดหวัง ไม่มีอะไรที่จะต้องสิ้นหวัง พวกเขากำลังพยายามทำให้เราหมดหวัง แต่คนแกลงหน่วยเลือกตั้งที่3คนเขาชะเมา คนระยอง หมดหวังไหม สู้หรือเปล่า เสียงเบาสู้ไม่สู้ สู้หรือเปล่า สู้นะคะ ฝากไปบอกทุกคนให้เราที วันนี้ไปเดินสายหาเสียงมา ไปชากกระพง หลายครั้งที่ผ่านมาไปหลายที่มาก พี่น้องประชาชนในทุกๆที่ ฝากส่งกำลังใจมาให้กับทุกคนค่ะ พี่น้องประชาชนจากภาคตะวันออก ฝากส่งกำลังใจมาให้คนหน่วยเลือกตั้งที่3ค่ะ พี่น้องจากทั่วประเทศ วันนี้ฝากให้กำลังใจมาถึงคนหน่วยเลือกตั้งที่3แกลงเขาชะเมา บอกว่าวันที่9วันที่10กันยายนนี้ วันที่10กันยายนนี้ ช่วยไปส่งเสียงแทนพวกเขาที ช่วยไปบอกความคับแค้นใจแทนพวกเขาที ไปคูหา ไปลงคะแนน ขอแรงทุกคน กาเลือกเบอร์1ด้วยหัวใจอีกครั้ง ขอแรงกายแรงใจทุกคน ออกไปเลือกตั้งกันให้มากมายที่สุด ไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลาย วันที่10กันยานี้ ขอให้พวกเขาได้เห็นถึงพลังของคนระยองเขต3ทำให้กับพวกเราแค่นี้ได้ไม่ได้ แล้ววันที่10พวกเราจะมาฉลองชัยชนะที่นี่ไปด้วยกันค่ะ เปลี่ยนความคับแค้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา เปลี่ยนความสิ้นหวังในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไปแสดงออกในคูหาเลือกตั้ง วันที่10กันยายนนี้ เปลี่ยนความคับแค้นเป็นพลัง วันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่า วันนี้เราเจอพายุมาแล้ว เราเจอสายฝนมาทั้งวัน แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะสายลมสายฝน ก็ไม่สามารถที่จะทานความต้านทานของพลังกายพลังใจของพี่น้องประชาชน ชาวเขต3ได้อีกแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะ ถ้าเราไม่หมดหวัง ถ้าเราไม่สิ้นหวัง ประชาชนต้องชนะในสักวันค่ะ แล้วเรามาชนะไปด้วยกันค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะพรรคก้าวไกล ขนทัพนะคะสสของพรรคก้าวไกลมากันคับคั่งมากขนทัพใหญ่มาจากกรุงเทพมาจากเหนือจากใต้จากตะวันออกจากอีสานมาไปแล้วนะคะวันนี้มากันทัพใหญ่มากนู่นปลายสุดตะวันออกก็มายืนอยู่กับพี่น้องประชาชนตรงโน้นนะคะหนึ่งเดียวในจังหวัดตราดขอเสียงปรบมือคนแลนด์สไลด์จังหวัดตราดให้หน่อยค่ะสสศักดินัยนุ่มหนูวันนี้ก็ขนนะคะขนทัพมาจากตราดมาช่วยกันระดมกำลังมากันคับคั่งนะคะมาสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้เอากำลังใจกำลังกายมาทุ่มให้กับคนระยองเขต3มาเป็นกำลังกายกำลังใจให้กับคนที่นี่นะคะฝากทุกคนด้วยค่ะวันที่10กันยายนนี้นะคะวันที่10กันยายนจำให้แม่นต้องบอกต่อให้เราด้วยนะคะฝากทุกคนทีนะคะเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเลือกตั้งซ่อม
สสจากจังหวัด ตราดนะท่านผู้ชม
เลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเลือกตั้งธรรมดาเท่านั้น แต่นี่คือการเลือกเพื่อจะอยู่กับการเมืองในแบบเก่าหรือเราต้องการการเมืองแห่งความหวังการเมืองแห่งอนาคตขีดเส้นใต้ให้ชัดวันนี้วันที่10กันยาเข้าคูหาเลือกการเมืองแห่งอนาคตเลือกเบอร์อะไร เลือกเบอร์1กายโยพงศธรจากพรรคก้าวไกลเลือกเพื่อลูกหลานเลือกเพื่ออนาคตของคนรุ่นต่อไปเลือกเพื่ออนาคตของประเทศไทยเลือกโยพงศธรแล้ววันที่10เรามาชนะไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ